ร้อยชายก็ร้อยเทคนิคเพราะฉะนั้นเราจะมาเปิดปากงานวิธีการจีบหญิงของหนุ่มๆเหล่านี้ค่ะ ว่าเขาจะเปิดเกมรักและปิดเกมรักยังไงกันบ้าง และหนุ่มในร้านใครเป็นคนจะบอกกับคุณเอาเป็นว่าของขวัญจัดให้ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชม Check Rating วันนี้เจอชายหนุ่มผู้โชคดีนั่งดูบอลอยู่คนเดียว แบบเนี้ยก็เข้าทางน้องของขวัญเลยสิครับ
พี่คะโทษนะคะช่วยดูบอลเป็นเพื่อนได้ไหมอะคะ
ครับ อ๋อได้ครับเชิญเลยครับ
น้องของขวัญเล่นอ้อนแบบเนี้ยใครเขาจะไปปฏิเสธได้ลงคอเนะคุณเพ
ชื่อพี่บิ๊กเหรอคะ
บิ๊ก ครับที่แปลว่าใหญ่อะครับอ๋อครับ
เราไม่มีเพื่อน
กินนมครับกินนมกินนม
ดูบอลด้วย
นมฟรีครับเลี้ยง
อ๋อ
ครับ
สั่งมาแล้วเหรอคะเพราะว่าของขวัญก็เพิ่งไปสั่งไว้เหมือนกันแต่ว่า
อ๋อยกมาเลยครับ
ไม่รู้ว่าจะนั่งตรงไหนคนเยอะไปหมดเลยอ่ะ
ตรงนี้แหละครับดีแล้วครับชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
อ๋อขอนั่งด้วยแล้วกันค่ะชื่อของขวัญค่ะ
อ๋อชื่อบิ๊กนะครับ
ชื่อพี่บิ๊กเหรอคะ
บิ๊ก ครับที่แปลว่าใหญ่อะครับ
บิ๊กแปลว่าใหญ่อะไรล่ะครับที่ว่าใหญ่เนี่ย
เอาถั่วเอาไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะของทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาเลย เอาอันนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขวัญสั่งอาหารมาให้ทานด้วยกัน
อืม แล้วเดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับไม่เป็นไรครับ
ใจดีจังเลยครับพี่บิ๊กใจดีแบบเนี้ยหวังอะไรหรือเปล่านะ
จริงเหรอทำไมใจดีจัง
ครับเต็มที่เลยครับมื้อนี้โดนเพื่อนทิ้งครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะอยู่กับขวัญเดี๋ยวของขวัญอยู่เป็นเพื่อนเพราะไงวันนี้ของขวัญก็มาคนเดียวอยู่แล้วอ่ะ
อืมอ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากแต่ท่าทางพี่เขาไม่อยากได้เพื่อนนะน้องของขวัญ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่นี้เองขวัญก็เหงาเหมือนกันจะได้มีคนอยู่เป็นเพื่อน
อืม ผมก็เหงาเหมือนกันครับ
แหมน้องก็เหงาพี่ก็เหงาลงตัวพอดีเลยนะ
ปกติมาที่นี่บ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะคะเพราะว่าขวัญอยู่ใกล้ๆเองค่ะ
อยู่ตรงไหนอะครับ
เนี่ยค่ะอยู่ตรงคอนโดเดอะพาโน่ใกล้ๆเอง
อ๋อเมื่อกี้ก็ผ่านมาอยู่ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ มีเพื่อนอยู่ที่นั่นเหมือนกันครับ
อ๋อมีเพื่อนอยู่ที่นั่นเหรอคะ
ใช่ อยู่ห้องไหนอะครับ
คะ
อาจจะอยู่ใกล้ๆห้องเพื่อน
ถามห้องทำไมจะไปส่งหรือไงครับ
อืม อยู่ชั้นสูงๆอะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องสูงๆเลย
ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองไป
โอ้ แต่ถ้าได้มีโอกาสไปแน่ครับ
เดี๋ยวได้มีโอกาสไปแน่เลยอะไรทำให้พี่มั่นใจขนาดนั้นครับ
ของขวัญเรียนอยู่หรือว่าทำงานอยู่ครับตอนนี้
ทำงานแล้วค่ะ
ทำงานเหรอครับ
ค่ะ
เป็นนางแบบหรือเปล่า
เอ๊ะถามแบบเนี้ยอย่าบอกนะครับว่าเคยดู Check Rating แผนแตกเลยนะคราวนี้จะทำยังไงดีล่ะครับน้องของขวัญ
ไม่อะค่ะ
โอ้โหอย่างนี้เป็นนางแบบได้เลยนะเนี่ย <laughs> จริง
จริงเหรอ
แม่รอดตัวไปนะครับ
ทำเป็นพนักงานเงินเดือนธรรมดาค่ะ
โอ้ ที่ไหนอะครับ
คะ
ทำอยู่ที่ไหนอะครับ
ตอนทำงานอยู่ที่ตึกจัสมินนะคะ
อืม จัสมินเบเบอร์เหรอครับ
นั่นมันจัสตินครับไม่ใช่จัสมินมั่วเลยพี่
แล้วพี่ทำงานหรือเปล่า
ทำงานครับเกี่ยวกับไอทีคอมพิวเตอร์ปวดหัวปวดหัว
เออดีจังพอดีคอมของขวัญมันแฮงก์อะค่ะ
อืม อ๋อเหรอครับ
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะ
อาการมันเป็นยังไงครับ
คือเครื่องมันค้างบ่อยมากอะค้างเหมือนคนใช้เลยแล้วทีเนี้ยไม่รู้ว่าจะลงโปรแกรมยังไงดี
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ต้องล้างเครื่องใหม่ครับ เดี๋ยวผมทำให้ฟรีเลยง่ายๆนิดเดียวเอง
จริงนะ
ง่ายครับง่ายมากกระดิกนิ้วก็เสร็จแล้วครับ
กระดิกนิ้วก็เสร็จแล้วเหรอโอ้ยทำไม
อ๋อ ละเล่นละเล่น
กระดิกนิ้วก็เสร็จนี่มันอะไรล่ะครับแน่ใจนะว่าคอมพิวเตอร์
มันง่ายขนาดนั้นเลยอะ
ง่ายมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดไม่เสร็จแล้วเดี๋ยวซื้อให้ใหม่เลยครับ
พ่อบุญทุ่ม
เอาไว้ใส่เศษถั่วแล้วครับ ปากเหม็นก็ใส่นี่นะครับปากหอมเอาไว้นี่นะครับเอาไว้นี่ดีกว่าจะได้หยิบง่ายๆ
เอาใกล้ๆก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ถ้าขวัญกินถั่วไปแล้วปากจะเหม็นอย่างที่พี่พูดไหมเนี่ย
จะได้ ไม่เหม็นหรอกอยู่กันไกลขนาดนี้ไม่ได้กินหรอกครับ
ถ้าเผื่อคุยกันใกล้กันมากขึ้นเหรอคะ
<laughs> อะไรนะครับ
ถ้าเผื่อคุยใกล้กันมากขึ้นอ่ะคุยใกล้
อะอะไรนะ
ใกล้กันมากขึ้นใกล้แล้ว
เอาใกล้แล้วยะใกล้แล้วใช่ไหมโอเค
นั่นไงตอนเนี้ยมันมีแผน
กับเพื่อนก็เบื่อแล้วอ่ะก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศมีเพลงมีอะไรมี เพื่อนๆสาวๆมองอะไรอย่างนี้นัดมาสามคนเบี้ยวสามคนเลยคิดดูดิ มันน่าจะเบี้ยวสักคนสองคนมีเหตุผลหน่อยเนอะ
แน่ใจเหรอครับว่าเพื่อนเบี้ยวทั้ง3คนไม่ใช่เขาหนีไปเที่ยวกันเองหรอกเหรอครับ
นี่ว่าจะกลับแล้วเหรอครับอีกนิดแป๊บหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดไม่เจอขวัญเขาจะกลับแล้วล่ะครับ
โอ้ยจริงดิอย่าเพิ่งกลับ
ใช่ อ๋อตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว
ดีเลยอยู่เป็นเพื่อนของขวัญเลย
<laughs> ได้ครับอยู่เป็นมากกว่าเพื่อนก็ได้
<laughs> ไป
เฮ้ย
อยู่เป็นมากกว่าเพื่อนเนี่ยอยู่เป็นอะไรล่ะครับเกินเพ
เดี๋ยววันไหนที่มาคนเดียวก็โทรมาก็ได้นะครับ
ถ้าจะได้ feel อ่ะต้องไปเชียร์ที่ห้องหรือเชียร์ที่บ้านดีกว่า ออกมาแบบเนี้ยต้องมากินข้าวเสียค่าอาหารค่าเครื่องดื่มเยอะแยะเลยอ่ะ
อ๋อ เออใช่ครับเห็นด้วยครับ เห็นด้วยครับ
อืม
งั้นเอาข้าวไปกินในห้อง
แม้แผนไม่ค่อยสูงเลยนะครับคุณพี่ผมรู้ทันนะ <laughs>
ไม่เดี๋ยวขวัญทำให้เองดีกว่าเอาไว้วันไหน
อ๋อทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอครับ
เป็น
ทำอะไรอ่ะผมชอบกินยำไข่มากครับ
ยำไข่คนหรือเปล่าคะ
เฮ้ย <laughs> ไปไม่ถูกเลย
ยำไข่คนค่ะ
อ๋อ
ไข่คน เหมือน
อ่าโอเคครับเข้าใจแล้ว
อาหารเช้าอะค่ะ
อ่าคนกวนไข่กวน
ไข่กวนค่ะพี่ได้ยินเป็นอะไรคะไข่คน
อ๋อ เพราะไข่กวนเหรอครับถูกแล้วไม่ได้ยินเป็นอะไรทั้งนั้น
เออ อ๋อใช่ค่ะเป็นยำไข่คนค่ะ
หน้าตาคิดลึกชะมัดเลยนะครับผู้ชายคนนี้
ไม่มีแฟนจริงเหรอครับ
ไม่มีค่ะพี่ทุกวันนี้ไม่มีใครคบ
ไม่มีแฟนหน้าอย่างนี้นะไม่มีแฟน
ของแปลกอะพี่ต้องเข้าใจหน้าแปลกใครๆก็ไม่อยากจะคบหาสมาคมด้วย
เออ อ๋อผมก็ไม่มีเหมือนกัน
เอาละครับคุณผู้ชมผู้ชายขั้นเทพของเราเดินเกมรุกเต็มกำลังแบบเนี้ยน้องของขวัญจัดเต็มไปเลยครับ
ทำไมไม่มีอะคะ
ผมไม่มีไม่แปลกแต่น้องขวัญไม่มี แปลกนะ
ไม่เห็นจะแปลกเลยแหมใครๆก็โสดได้
เหรอ
คิดว่าขวัญอยากโสดนักหรือไงคะทุกวันนี้ฮะ
<laughs>
มีแฟนสักคนขวัญคงจะ happy
ไม่มีแฟนไม่แปลกใจนะแต่ถ้าเกิดไม่มีใครเนี่ยแปลกจริงนะ
ไม่มีแฟนไม่แปลกใจแต่ถ้าไม่มีใครน่ะแปลกจริงเอาจริงเลยครับเนี่ยมุกเนี้ยแอบเสี่ยวเบาๆนะคุณเบ้
แต่ไม่แปลกหน้าสำหรับพี่ใช่ไหม
ไม่แปลกแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้คุ้นเคยกันแล้วนะ
นั่งคุยกันไม่ถึงชั่วโมงไปคุ้นเคยกันตอนไหนไม่ทราบครับคุณพี่
แล้วแบบไหนที่ใช่สำหรับพี่อ่ะ
แบบไหนเหรออันดับหนึ่งนะครับต้องเป็นผู้หญิง อันดับสองเป็นผู้หญิง
อะไรสารก็ต้องเป็นผู้หญิงอีก
เออเป็นผู้หญิงอีกเออ
อ่ะถ้าขวัญเป็นกระเทยอ่ะ
อ้าวแล้วเป็นบ้างครับ
แล้วขวัญแปลงเพศมาพี่จะชอบขวัญปะเนี่ยทำมาหมดเนี่ย
ไม่เชื่อหรอกอัมพูดจริงเหรอเนี่ย รู้จริงป่ะ ถึงจริงก็ไม่แคร์ตอนเนี้ย
ถึงจริงก็ไม่แคร์ คือมันอั้นไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับเพ่
แต่วันนี้เราไม่ค่อยดื่มกันเลยอ่ะ
ไม่อยากดื่มอะครับจะขับรถมาครับ
ขวัญน่ะไม่น่าดื่มมากกว่าเพราะว่าขวัญกลับคนเดียว
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปส่งครับพี่ไม่ได้ดื่มครับ
ไม่ได้กลัวแท็กซี่ข่มขืนนะคะกลัวตัวเองเมาแล้วไปข่มขืนแท็กซี่
ไปข่มขืนแท็กซี่ โอ้น่ากลัวอย่างนั้นน่ากลัว
เว้ยผมว่าไม่ดีมั้งครับคุณเพ่
เฮ้ยแต่พูดคุยไปคุณมา ขวัญหน้าคุ้นๆนั่นน่ะ หน้าอ๋อนึกออกแล้วหน้าเหมือนเนื้อคู่ชาติที่แล้วเลยหยอดนิดนึง
หน้าเหมือนเนื้อคู่ชาติที่แล้วผมว่าไม่ใช่หยอดนิดนึงแล้วล่ะครับเนี่ยหยอดเต็มๆเลยครับแบบนี้
เดี๋ยวไปส่งก็ได้ครับเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนจนหลับเดี๋ยวผมกลับก็ได้
ทำไงได้อ่ะ จริงเหรออยู่เป็นเพื่อนจริงๆหรือเปล่าเหงาสิ
จริงครับเหงาใช่ไหม จริงครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูบอลต่อที่นู่นก็ได้ครับ
ห้องขวัญดูบอลไม่ได
เออ้ลืมไปไม่เป็นไรครับบอลช่างแม่งเลย <laughs> ล้อเล่น
ท่าทางชั่วโมงเนี้ยบอลเบิร์นไปดูมันแล้วใช่ไหมครับคุณพี่
เมื่อกี้เห็นใช้โทรศัพท์ iPhone เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เล่น WhatsApp ไหมครับ
เล่นค่ะเล่นหมดเลย
แต่ผมไม่ได้เล่นอ่ะ
อ้าว
ขอเป็นเบอร์เลยได้ไหม
เอาละครับคุณผู้ชมเรามาดูวิธีขอเบอร์ของผู้ชายขั้นเทพคนนี้กันครับ
เบอร์โทรอะครับ
ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ
อ๋อขอบคุณมากครับเบอร์อะไรครับ เดี๋ยวจะ add ไลน์ไปครับ <laughs>
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่โทรมาขวัญก็จะกดตัดสาย
ไม่ มันเบอร์ไม่ครบอะครับ ขอเบอร์บัญชีครับจะโอนตังค์ให้ใช้เล่นอะไรประมาณนั้น
ป๋าขนาดเนี้ยช่วยเอาเบอร์บัญชีผมไปโอนเล่นทีนะครับคุณพี่
บ้าเบอร์ครบแล้ว
<laughs> เอาจริงนะเอาจริงนะเออ
เบอร์ครบแล
ครบแล้วเหร้อ
ว
ไม่ไหวก็ไม่ต้องกินก็ได้ครับ
ก็กินเหรอพี่นานๆออกมาที
อ๋อ
เฮฮากันไป คิดอะไรมากมายคนส่งก็มี
<laughs>
พี่ก็รับปากเขาแล้วนี่ว่าพี่จะ
รับปากแล้วรับใจด้วยไม่ได้รับปากอย่างเดียวเออ
รับใจด้วยแหมแหมแหมยิ่งดึกยิ่งโหดนะครับพ่อผู้ชายขั้นเทพ
<laughs> ไปเลยไหม
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็ไปแล้วล่ะเดี๋ยวให้เขาคิดเงินก่อน
เนาะ โอเคครับ นะครับ คิดตังค์ได้ครับ
เดี๋ยวมื้อนี้ของขวัญ
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ผู้ชายขั้นเทพของเราป๋าซะด้วย เช็คบิลแล้วแบบเนี้ยได้เวลาไปเฉลยกันแล้วครับ ไปดูกันครับว่าพี่บิ๊กของเราจะทำหน้ายังไง
เดี๋ยวไปเอาบัตรก่อนครับแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเปิดประตูให้ครับ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
อะไรครับ
หนังไม่ได้ดูแล้วค่ะพี่
อ้าวทำไมอะครับ
เพราะตอนนี้พี่ได้เป็นพระเอกหนังของเราแล้ว
อ๋อ
และของขวัญก็ได้เป็นนางเอกเรียบร้อยแล้วกับเรื่อง หลอกผู้ชายให้จนมุม <laughs> ต้องขอโทษพี่จริงๆนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ที่วันนี้ของขวัญอยากจะพูดว่าพี่ออกรายการ Check Rating ของเราค่ะและพี่ก็เป็นผู้ชายที่น่ารักมากลุกเก่งมากคะแนนที่ของขวัญให้คุณพี่นะคะเอาไปเลยค่ะ80คะแนนส่วนอีก20คะแนนก็คือ ล่อแหลมในการพาสาวๆเข้าห้องมากเลยแต่ต้องยอมรับว่ามุกของพี่เขา สุดยอดจริงๆค่ะของขวัญก็เลยจะขอมอบนี่ค่ะอารวมแมกกาซีนค่ะนิตยสารเซ็กซี่ที่สุดในประเทศให้พี่เป็นของขวัญปลอบใจ
ขอบคุณครับ
กดไหม
โกรธครับพูดเล่นครับบริสุทธิ์ใจครับไม่เป็นไรครับ
บริสุทธิ์ใจขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
บริสุทธิ์ใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สรุปครับสรุปผู้ชายขั้นเทพหน้าขมอารมณ์ขัน ยิ่งดึกยิ่งมัน งัดฝีปากประชัน รับประกันความฮาทั้งลีลาความกล้า Check Rating ขอบอกว่าซาโดนใจ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะของขวัญก็อยู่กับพี่บุ้งซึ่งเขาเป็นเจ้าของร้านบิวร้านบรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะอยากให้พี่บุ้งนะคะช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่ามาที่ร้านของเราเนี่ยมีอะไรเด็ดๆบ้าง
จริงๆแล้วเราเนี่ยก็เป็นแบบร้านนั่งชิลสบายๆนะครับมี indoor และ
ค่ะ
outdoor ทุกคนสามารถมาได้หมด คุณพาแฟนมาได้พาลูกมาได้
ค่ะ
เพราะว่าร้านเรายินดีต้อนรับทุกคนครับ
ร้านนี้นะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากอาหารอร่อยเครื่องดื่มดีทุกอย่างเลยแต่ขวัญอยากรู้มากเลยค่ะพี่บุ้งค่ะว่าถ้าเป็นแฟนๆจากรายการ Check Rating ของเราเนี่ยมาทานที่ร้านนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างคะ
ก็แค่บอกว่าดูรายการ Check Rating มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวลดให้
ค่ะ
15%เลยครับ
15% เลยสำหรับกี่ท่านแรกคะ
ทุกคนเลยครับ
ทุกคนเลยโอ้โหว้าวคุณผู้ชมถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
สิ้นเดือนนี้ก็ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมหลายคนสนใจอยากจะมาทานอยากจะทราบว่าร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงก่อนขึ้นสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมครับพระราม 3จริงๆแล้วมันชื่อโมโนโพลีพาร์คเปิดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตีหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะของขวัญก็ต้องขอขอบคุณพี่บุ้งแล้วก็ร้านบิวนะคะที่โมโนโพลีพาร์คค่ะที่ให้พวกเรานะคะได้มาร่วมสนุกแล้วก็ Check Rating พร้อมกับร้านบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยมากมายเลยค่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะจากไปวันนี้ของขวัญก็มีนี่ค่ะอารวมแมกกาซีนนะคะมอบให้ด้วยค่ะเป็นของขวัญนะคะที่ให้พวกเราได้มา Check Rating ในวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นี่แหละค่ะ รายการ Check Rating สารคดีชี้ผู้ชายที่สาธยายด้วยความสวยเซ็กซี่ของคุณผู้หญิง หวังว่าสาระร้ายๆแบบนี้ถ้าคุณนำไปใช้แล้วก็คำว่าแห้วคืออะไรคุณจะสะกดไม่เป็นอีกต่อไปค่ะ และคุณสามารถชมรายการแสบซ่าแบบนี้นะคะ ทางช่องซ่าเน็ตเวิร์กค่ะ แต่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะของขวัญอดใจรอไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ขอประสานเกมรักให้จบกันก่อนนะคะ แล้วไงเจอกันใหม่ค่ะคุณผู้ชมราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ
อ๋อยังไม่มีครับอันนี้เรื่องจริงครับที่คุยไปคือเรื่องจริงหมดเลยครับ
เรื่องจริง
น่ารักครับเขาถึงว่างงๆอยู่นั่งอยู่แล้ว ก็ตอนแรกก็งงไงคิดว่าตัวเองก็ไม่ใช่ดาราก็คงไม่ใช่คงของจริงพี่ไม่เอาเลยแบบนี้พี่ไม่เอาเหรอ
Invitation. When they play a song, get on up and shake it. Pocket out your back, you don't have to waste it. Spin it all around and take it to the ground. And 'cause when they act wrong, get 'em up tight.